แข็งแรงครับกำลังเดินนะครับดู ลาขึ้นเต็มนะครับนะเชื่อแล้วก็ตรงนี้ก็ทำไว้ก่อนแล้วนะครับดูดู ลาสีขาวนะครับ เชื้อเห็ดกำลังเดินนะครับ อันนี้ขนาดขวดประมาณร้อยมิลลิลิตรนะครับ ร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็จำหน่ายขวดละร้อยบาทนะท่านใดสนใจนะครับใหม่ๆนะครับเชื้อนะครับ เชื้อปีนี้นะครับ ก็จะกรอก ส่งลูกค้านะครับ ครับ น้ำยังสีเหลืองอยู่นะครับ ตาสีดำก็คือเชื้อตายเน่านะครับ เป็นน้ำเชื้อนะครับนะ ถ้าท่านใดสนใจช่วงนี้ก็ทักมาที่ไร่ประณิตาเลยนะครับนะ ศูนย์แปดเก้า แปดสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้านะครับ วิธีหยอดก็เราก็ไปขุดนะครับรากยางนานะครับเนี่ย แล้วก็หลังฝนตกยิ่งดีครับดินเปียกครับเชื้อก็จะได้เดินนะครับนะครับ น้ำเชื้อนะครับแข็งแรงมากนะครับเราวันนี้สั่งห้าขวดนะครับ ขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับน้ำเชื้อนะครับขวดละร้อยบาทนะครับ สั่งมาได้เลยที่ไร่ประณิตานะครับ ดูนะครับ ดูน้ำเชื้อนะครับ หรือก็ไปหยอดที่ต้นกล้ายางนาที่เรามีนะครับนะ หยอดประมาณสามรอบนะครับแต่ต้องเอาน้ำผสมด้วยนะครับกลัวมันจะเค็ม นะครับถ้าใครติดตามคลิปไร่ประณิตาผมก็หยอดให้ดูแล้วนะครับ ต้นกล้ายางนานะครับ แต่ปีนี้ ผมก็จะเพาะต้นกล้าเอาเองนะครับนะ ก็รอสั่งได้นะครับต้นกล้ายางนาครับที่หยอด เชื้อเห็ดระโงกแล้วนะครับ ปีนี้ทำต้นกล้าไม่ทันนะครับนะปีหน้า ก็จะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงนะครับผม เชื้อเห็ดระโงกด้วยนะครับ อันนี้จะส่งทั่วประเทศไทยนะครับจะส่งทั่วประเทศนะครับนะเชื้อเห็ดระโงกนะครับลูกค้าทุกท่านเห็นเชื้อเห็ดนะครับระโงกจากไร่ประณิตากับน้ำเชื้อเห็ดระโงกคุณภาพนะครับ เบอร์โทรศูนย์ก็ศูนย์แปดเก้า แปดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ ในการลงเชื้อเห็ดนะครับ